สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาเอารังต่อ รังต่อ อันนี้กำลังเดินเข้าป่า มาดูแล้วหัววัน ไปเตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวจะให้ดู ไปเบิ้งนำกัน นี่เด้ต้นนู่นเด้ อะไร เอ็งไปทางนั้นละถูกละ นี่ต้นเดียวใช่นี่ นี่ เห็นไหม นี่แหละ <laughs> จำต้นไม่ค่อยได้ มันมืด มันอยู่ในป่า ป่ารกร้าง ป่าดงดิบ นี่ไปอีก ไปอีก ไปอีก นี่ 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 ก็ปรากฏว่ายังหาต้นไม่เจอ มันป่า มันเป็นกลางคืนไง มันก็เลย ตอนมาดูไว้หัววันอะ เอาไปดูแล้วกัน เห็นปะต้น ไม่ใช่เอาหัวไปมงซะอีก นี่แม่นนท์ ยังเลย ตรงไหนวะ ลืมต้น ลืมต้น เนี่ยมันอยู่แถวนี้แหละ เห็นละ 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 มาเนี่ย มาเนี่ย รังใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่ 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 นี่นนท์ ก็สำรวจรูเข้ารูออก ปกติต่อมันก็จะมีรูเข้ารูออกอยู่รูเดียว แต่
อยู่
ฮะ
เนี่ยอยู่
อยู่จักแม่
แม่เดียวแล้วออกมา
เออ มันเห็นแสงไฟเด้ นี่ สำรวจรูเข้าออกก่อน เพราะว่า อยู่ฝั่งนี้เด้ เขาเห็นแสงไฟไม่ได้ เขาเห็นแสงไฟก็จะวิ่งตามแสงไฟ เออ รูเดียว โน่นครับ รูเดียว รูเดียว รังเดียว เนี่ยรูตรงไฟฉายผมนี่ นี่แหละรูเข้าออก วันนี้เราจะไม่เผา เผาไม่ได้ มีรูเดียวแหละรูเข้าออก อันนี้ก็ไม่ได้แตกดอก มันเป็นนั่นเฉยๆ เพราะว่าปืนเป็นยา ไอ้เป็นใบไม้แห้ง เดี๋ยวมันไหม้ป่า ฉะนั้นต้องเอาวิธีอุดนะครับ รอสักครู่ เตรียมอุปกรณ์ กดถ่ายแล้วนั่น เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง ถึงไหมวะ
ถึงไหมน่ะ
โอ้ น้ำได้
อุ้ย เดี๋ยวปิดไฟก่อนเดี๋ยว ไฟอยู่ไหน
เขาออกมาได้เพราะว่ามันเป็นหนาม ตะกี้หนามไปเกี่ยวรัง แม่เขาเลยออกมา เดี๋ยวสักครู่ก่อน ให้เขาเข้ารังก่อน ก็เมื่อกี้มันเป็นพุ่มหนามครับ แล้วก็มันจะสูงนิดนึง ก็เลยฉุดไปเกี่ยวกะรังมัน ทีนี้แม่มันก็เลยออกจากรังมา เดี๋ยวรอมันเข้ารังอีกประมาณสัก 3 นาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ปิดไฟ ปิดไฟมืด ที่เห็นนี่ผมใช้ไฟหน้าโทรศัพท์นะครับ รอเขาเข้ารัง เพราะมันอยู่ในป่าแป๊บเดียวมันก็เข้ารังหมดแล้วครับ ก็หลังจากที่ไปดูเมื่อกี้เข้ารังแล้วนะครับ เขาเข้ารังแล้ว เดี๋ยวรอบันไดมานะครับ รอบันไดมาเดี๋ยวขึ้นเอาเลย มา ถ่ายละ อ่ะ ถ่ายแล้วนะ ถ่ายแล้วนะ
ครับ
มามุมนี้ ที่มองเห็นรู เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ย บันไดผิดฝั่ง
ต้องฝั่งนี้
เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่ง หักไม้ไปทางอันได้ หักไม้ ลุกขึ้น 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 จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว เร็ว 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 เร็ว
อ๋อ
นี่ นี่ นี่
นี่น้ำมัน
ไม้ไหมอันนี้
อ๋อ
นี่ นี่
ถ่ายผิดด้าน
นั่นน้ำมัน
มันอยู่ผม อ๋อ ถือ ไปฝั่งนู้นได้ก็ได้พี่ อยู่ไปได้ไปฝั่งนู้นได้ก็ได้
อุ้ย ในกล้อง เนี่ย อ๋อ เอาสำลี
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ตะเลือดแล้ว